อันนี้ต้นแตงญี่ปุ่น งอกมาได้ประมาณเมตรนึงละ ต้นสูงเมตรนึง ปลูกไว้สี่ต้น ไม่ใช่ปลูกไว้ ปลูกไว้เยอะอยู่ แต่รอดมาเหลือสี่ต้น อันนี้เป็นแตงร้านธรรมดา เจียไต แต่อันนี้จะเป็นของแตงญี่ปุ่นที่ซื้อเม็ดจาก Shopee มันก็จะมีต้นที่สมบูรณ์เนาะ สมบูรณ์ลูกดกอะไรตั้งแต่ต้นเลย กับต้นที่ไม่สมบูรณ์ อ่ะ เรามาดูต้นที่สมบูรณ์ก่อนนะ ต้นที่สมบูรณ์ดูราก ดูลักษณะรากนะฮะ รากแล้วก็ลูกนี่เห็นไหม มีทุกข้อเลย เนี่ย หนึ่ง อันนี้ข้อกิ่งแขนงนะครับ อันนี้กิ่งแขนง เขาเรียกว่ากิ่งอะไร กิ่งที่ไม่ใช่ต้นหลักนะ หรือว่าผมจะเรียกว่ากิ่งแขนงนะ เนี่ยเห็นไหม ข้างล่างหนึ่งตรงดอกนะ ขึ้นมาสอง สาม สี่ สี่ แล้วก็ถึงยอดแล้ว โอ้ แสดงว่าแตงหนึ่งต้น ถ้ามันดก ถ้ามันให้ผลผลิตดีจริงๆ นี่เยอะน่าดูเลย อันนี้แค่กิ่งแขนงกิ่งเดียว ยังไม่เหลือ ยังเหลือกิ่งหลักนะครับ กิ่งหลักนี่ผมเริ่มห่อละ เพราะว่าแมงวันนะ แมงวันทองชอบต่อย อันนี้กิ่งหลัก เดี๋ยวเรา เมื่อกี้เรานับนี่หรือเปล่า น่าจะนับเนาะ เรานับตั้งแต่กิ่งที่สองไปเลย หนึ่ง กิ่งนี้มีไหม กิ่งนี้มีไหมเอ่ย กิ่งนี้ไม่มีลูกนะฮะ กิ่งนี้ไม่มีลูก แต่ขึ้นไปกิ่งที่นะ ทุกข้อแล้ว ทุกข้อก็จะมีลูกเห็นไหม ขึ้นมาก็จะมีลูก มีลูก มีลูกอ่ะ ดูสิ เครือนึงนี่จะกินได้เป็น โอ้ ถ้าดูแลดีๆ น่าจะกินได้เยอะ เกินห้าลูก แต่ไอ้เจียไตเนี่ย <laughs> มันได้แค่ห้าลูกเอง ไอ้แตงเจียไตห้าลูกหกลูกเองเต็มที่ ดูแลไม่ดี ฮอร์โมนไม่ถึงอะไรประมาณเนี้ยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะ ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็จะเจอนี่ นี่ศัตรู ศัตรู ศัตรูหรือเปล่าไม่รู้ แต่น่าจะใช่นะ โอ้ ขอโทษ น่าจะใช่ อันนี้ก็จะมี ไม่มีลูกนะ ต้นนี้ไม่มีลูกเลย แต่จะมาเริ่มมีลูก นี่ กิ่งทาง โอ้โห ขึ้นมาหลายช่อครับ แสดงว่ามันปลูกรวมกัน มันถี่ เขาเรียกว่าปลูกถี่ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง เมื่อกี้ต้นนี้เนาะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง อันนี้ต้นแยกมาอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็มีลูก ลูกไม่ดกอะ พอๆ กับเจียไต ก็มีข้อเว้นข้อนะครับ มีหนึ่งข้อ แล้วก็เว้นไปหนึ่งข้อ อันต้นนี้อ่ะต้นนี้ก็ ไม่ดกครับไม่ดกมีหนึ่งแต่ถ้าต้นไหนสมบูรณ์เหมือนต้นนู้นนะโอ้โห มีทุกข้อเลย ถ้าปลูกนี้จะได้กำไรขนาดไหน ก็คือเราปลูกแล้วเราก็จะได้กินได้ผลผลิตมันเต็มที่เนาะอ่ะยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตใหม่เนาะ ตอนนี้ วันที่11 ตุลานะครับ เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงไม่รู้ว่า จะอีกนานเท่าไหร่ ที่จะได้เก็บผลมันนะครับ ไม่น่าจะเกิน5 วันหรอก อ่ะเดี๋ยวฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ